สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าค่ะ ในทางช่องยูทูบเนาะ มื้อนี้เจ๊ตาก็จะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนา นี่จะเป็นของเลขล็อกอุดรค่ะ วันที่ 1 ที่ผ่านมาค่ะพี่น้อง เลขล็อกอุดร เพิ่นเข้าไปวิ่งรูด 8 ข้างบน 08840 เนาะค่ะ เลขล็อกอุดรเข้าไป 88 บน เอฟซีล็อกอุดรเป็นจังใดพี่น้อง มีไผตามเลขล็อกอุดรบ่ มีไผได้ไผหมานบ่ค่ะ มีไผได้นำเพิ่นบ่ เลขล็อกอุดรบ่ทันหลุดเด้อค่ะ ยังบ่ทันหลุด วันที่ 29 เพิ่นก็เข้าไปอยู่ เจ๊ตาให้เบิ่งแค่นี้ล่ะค่ะ เบิ่งสองงวดเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา มาไปต่อโตใหม่ของเพิ่นค่ะ เป็นวันพุธที่ 3 วันที่ 3 วันพุธ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ เฮามาลุ้นกันต่อไปใหม่กับเลขล็อกอุดรเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกอุดรหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เอามาตามต่อวิ่งรูดของเลขล็อกอุดรค่ะ วิ่งรูดเพิ่น 8 กับ 5 ค่ะ สองตัวสี่หาง 85 84 56 57 เบิ้ล 88 55 ค่ะ สามตัวสามหาง 857 856 858 วิ่งรูดเพิ่นนี่เด่น 5 รอง 8 เนาะค่ะ รอง 8 เด่น 5 เน้นสองหางสองตัว 85 57 สามตัวหนึ่งหางค่ะ หนึ่งหางเน้นให้ 857 สายวิ่งสายรูดเลขล็อกอุดร พี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ คือจั่งเบิ้ล 88 55 เนาะ เลขเบิ้ลก็มาดี มาดีคักค่ะ ลาวพัฒนาพิจารณาเอา ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ชอบแนวทางของเลขล็อกอุดรก็แคปหน้าจอไว้ไปต่อเนาะค่ะ ไว้ไปต่อแนวทางของเพิ่นไว้ต่อวันพุธเนาะ แนวทางใหม่ เอาต่อไปค่ะ แนวทางใหม่ของแนวทางพ่อเก่งค่ะ แนวทางพ่อเก่งนี่ก็หลุดไปเด้อค่ะพี่น้อง แนวทางพ่อเก่งหลุดไป วันที่ 1 ที่ผ่านมา เอาเบิ่งประวัติเพิ่นอีกงวดหนึ่ง วันที่ 29 บ่หลุดเนาะค่ะ บ่หลุด แนวทางพ่อเก่งค่ะ วันที่ 1 หลุดไป ขอโทษขออภัยเนี่ยแทนแนวทางพ่อเก่งเนาะค่ะ ขออภัยเอฟซีแทนแนวทางพ่อเก่งของเพิ่นบ่เดินเนาะ 08840 บ่เข้าบ่เดิน มาไปใหม่ไปต่อค่ะ ไปใหม่ไปต่อกับแนวทางพ่อเก่งวันที่ 3 เป็นวันพุธเนาะค่ะ 2 ทุ่มครึ่งลาวพัฒนาออก ไปต่อไปใหม่ หลุดแล้วหลุดเลยค่ะ เอาลาวพัฒนาค่ะ วิ่งรูดของพ่อเก่งเพิ่นให้ 7 กับ 1 ค่ะ 7 กับ 1 สองตัวสี่หาง 70 79 17 18 เบิ้ล 77 11 สามตัวสามหางค่ะ 718 179 171 วิ่งรูดนี่เด่นที่ 7 รองที่ 1 ค่ะ รอง 1 เน้นสองตัวสองหาง 70 18 ค่ะ สามตัวเน้นหนึ่งหาง 718 ชอบก็แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับแนวทางพ่อเก่งเนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะค่ะ สายวิ่งสายรูดมาได้ สายเบิ้ลเนาะค่ะ แนวทางลาวพัฒนา แล้วก็แนวทางของพ่อเก่งค่ะ แคปหน้าจอ ไผจะไปต่อกับเพิ่น เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ มีเข้ามีหลุดเนาะ คลิปนี้จะมีสี่เซียนเด้อพี่น้อง มีเจ๊ตานำ แต่เจ๊ตาจะรู้อยู่ที่หลังหมู่เนาะ มีสี่เซียน เลขล็อกอุดร แนวทางพ่อเก่ง อ.น้อยนำโชค เจ๊ตาพารวย ชอบของผู้ใดก็ถ้าติดตามชม ติดตามกัน มาเบิ่งมาพิจารณาเอาเนาะพี่น้อง เลขล็อกอุดร แนวทางพ่อเก่ง อ.น้อยนำโชค แล้วก็เจ๊ตาพารวยค่ะ เอามาไปต่อของ อ.น้อยนำโชคต่อไป แคปหน้าจอแล้วบ่พี่น้อง แนวทางพ่อเก่ง มาไปต่อเนาะค่ะ อ.น้อยนำโชคนี่ก็หลุดไปเด้อค่ะพี่น้อง อ.น้อยนำโชคเพิ่นหลุดไป วันที่ 1 ที่ผ่านมาเนาะ 08840 วิ่งบน 9 นะ แต่ว่าล่างเป็นล่างบนเป็นบนเนาะค่ะ ของ อ.น้อยนำโชค มาตามต่อตามใหม่ค่ะ ในวันพุธ อ.น้อยนำโชค เอฟซีเพิ่นผู้ตาม จับตามองไปต่อคือเก่า ถ้าชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ ของ อ.น้อยนำโชค เพิ่นให้บนเป็นบน ล่างเป็นล่างค่ะพี่น้อง เพิ่นแยกออกมาบนเป็นบน ล่างเป็นล่างเลย วิ่งรูด วิ่ง 6 ค่ะบน 64 65 ค่ะ สองหาง หนึ่งหางค่ะ สามตัว 564 วิ่งล่าง 8 82 83 6 ตัวเดียววิ่ง เน้นตัวเดียว 64 เน้นหางเดียว 564 วิ่งล่าง เน้นตัวเดียวสองหาง สองหางหนึ่ง สองตัว สองตัวสองหางเนาะ เน้นตัวเดียว 83 พี่น้องว่าจั่งใด เอฟซี อ.น้อยนำโชค มักนำเพิ่นบ่ค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูง เอฟซีผู้มักหน่อย ชอบหน่อยมักหน่อยค่ะพี่น้อง จัด ไผจะตามต่อ อ.น้อยนำโชคอะ แคปหน้าจอค่ะ ตามต่อ ต่อไปเป็นของใคร ต่อไปเป็นของเจ๊ตาค่ะ หลุดไปคักแน่เด้อบาดนี้พี่น้อง เอฟซีทุกท่าน ขอโทษขออภัย กราบงามๆ ขออภัยเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ หลุดคักหลุดแน่ หลุดแล้วหลุดเลย คักแท้ละเจ๊ตา แนวทางเจ้าว่าติ โอ้ยเนาะ เบิ่งแน่พี่น้อง 08840 เบิ่งแนวทางเจ๊ตาบาดนี้ โอ้ย อันมีเว้าต่อไปบ่ล่ะเจ๊ตา แนวทางของเจ้าของว่าติ <laughs> หัวขวัญแนวทาง โอ้ย ซอกหามา โอ้ยเนาะ พี่น้องเนาะ หลุดต่อกัน กราบขอโทษขออภัยหลายๆ ค่ะ แนวทางของเจ๊ตาหลุดไปอีกแล้ว กราบขอโทษขออภัยหลายๆ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณกำลังแรงใจเอฟซีที่คอมเมนต์เข้ามา กดไลค์กดแชร์ มารับชมรับฟังเนาะค่ะ เข้ามาให้เป็นกำลังแรงใจเจ๊ตาคือเก่า กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ หลุดแล้วก็เบิ่งคือเก่าละเจ๊ตา ให้กำลังใจกันว่าซั่น โอ้ย จะแม่นเพิ่นนั่นน้ำใจดี เป็นตาฮัก ให้กำลังแรงใจทางช่องดีเนาะค่ะ ทางเจ๊ตาก็ให้กำลังใจกันคือกันเด้อค่ะ ให้กำลังใจทุกคน เจ๊ตาพารวยลาวพัฒนาวันที่ 3 ค่ะ วันที่ 3 เป็นวันพุธเนาะค่ะ วิ่งรูดของเจ๊ตาให้ 2 กับ 7 รอง 2 เด่น 7 เนาะค่ะ สองตัวสี่หางคือเก่าค่ะ 21 20 75 74 เบิ้ล 22 77 สามตัวค่ะ สามตัวหนึ่งหาง 275 720 272 สามตัวนี้เน้นหางเดียวค่ะ เด่น 7 สายวิ่งสายรูดของเจ๊ตา เด่น 7 ค่ะ รอง 2 สองตัวนี้สองหางเด้อค่ะ 21 75 หางเดียวค่ะ สามตัว 275 เอาพิจารณาเอาพี่น้อง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน จะตามต่อก็แคปหน้าจอเนาะค่ะ เอาที่เฮาชอบ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เอาที่เฮาชอบ แนวทางของเจ๊ตา พาหลุดดูตามไหวบ่เจ๊ตาว่าติ <laughs> ตามคือเก่าล่ะเนาะพี่น้อง ตามคือเก่า บ่หลุดต่อกันหลายงวดดอก คือเอฟซีว่าล่ะ <laughs> แต่ก็หลุดไปอีกแล้วเนาะ เอาให้กำลังแรงใจกันค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคน เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาก็ขอให้มีชัยเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ